Once everybody's done and made their guesses, everybody should head up to the van and you'll be out.
เฮ้ย ใครวะ มัดดัน Annabelle Cameron นะ Look like the people that own this protect โทษโทษ Get a ghost to move the cell not done. กูเอาเครื่องอะไรไปได้มั่งวะ เฮ้ย ใครจะเอาตะเกียงมั่ง เอาเหี้ยกูทำตะเกียงตกชิบหาย ห้องนี้ เตรียมอัดไว้ก่อนเลย ขยะ ห้องขยะ เออ เอา มา เดี๋ยวกูเปิดตะเกียงให้ ห้องเสื้อผ้า ไหนวะ ไหน อ๋อ อะ ไฟดับ จะปิดไฟ โอเคต่อ 10 องศา เฮ้ย เหมือนจับพลังงานบางอย่างได้เลยอะ เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ จับพลังงานบางอย่างได้เมื่อกี้นี้ โอ้ย เฮ้ย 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 กูไม่คุยอ่ะ ห้องอ่ะ ไอ้สัตว์ เหี้ย กูออกยากชิบหายเหี้ย อืม เอ้า อืม กูเอาอะไรไปได้มั้งเนี่ยไฟฉายเหรอไม่ได้ เสร็จเลย โอเค เดี๋ยวกูเปิดให้ ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้แหละ อ่าเอาโทษ ขยับ เดี๋ยวกู ได้เดี๋ยวออกมาแล้วออกแล้วออกแล้ว ไอ้ห่าเอ้ยออกยากชิบหาย อืม ยังไงวะเนี่ย โฟโต้ไกด์เหรอ โอเค นั้นเดี๋ยวกูเอง กูไปเช็คให้ เอาเหี้ยเปิด ขยับไปใกล้ๆดิ อ่ะ เอาเอา อ๋อ นะ เฮ้ย เปิดดิวะ ไหน ตอนนี้21องศาเหรอ อืม ตรงนี้ไม่ใช่ 664องศา ตรงเนี้ย ห้าเฮ้ย5 5 5 1แล้วเอากลายเป็น6เฉย เฮ้ย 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 เฮ้ยผีข้างหลังเฮ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย เอาเปิดประตูดิวะไอ้สัตว์ เอ้า แน่ใจนะกู เสี่ยงแล้วนะยอมตายเลยอะ ไหนขอใช้ ดีมอนใช่ไหม คือจะให้กูเข้าไปเหรอ ยังไงวะ สมุดใช่ไหมอะ โอเค ใน Ghost Choice Demon ใช่ไหม อ่า แล้ว โอเค เคเคเค เฮ้ย อ่า โอเคติ๊กแล้ว ใน journal อะ <laughs> กูว่าแล้วนรก เอา อย่าบอกนะว่าจะให้เข้า กูวาง เอาตะเกียงแม่งก่อนละไอ้เหี้ย เออตะเกียงเกลือเกลือ กูเก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่เก็บ เฮ้ย เหี้ย เหี้ยดีนะไม่ ใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ใช่ตรงประตูเลยตรงประตูเลย วางไม้กางเขนโอเค เฮ้ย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 ตรงนั้นเปิด มันไม่ได้ เออ แล้วเราก็เฝ้าดู เออเดี๋ยว ให้หาเอ้ย jump scare หาว่าข้อง หาอยู่ Are you here? Bell. อืม กูเอาฟลูมาแล้ว มีเสียงแมว อ่า แม่งเฮ้ย เฮ้ย สมุดขยับ กูไหว้นะเบล อย่าบอกนะว่ากูต้องตายอ่ะ อ่ะ ใช่ ใช่ใช่เมื่อกี้ไฟดับ เฮ้ย เฮ้ย กูไม่เห็นว่ะ เหมือนแม่งมันมืดตื้อๆแล้วมันก็พอสว่างอีกครั้งอ่ะ อืม เอาเลยเอาเลย ได้เลย เฮ้ย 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 กางเขน เออ นั่นดิ เฮ้ย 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 กางเขนหายเฉย ไม่ได้หยิบ มีแค่ lantern กับฟลู เอ้า ไอสัตว์ หยิบมา งั้นกูขอกล้องก่อนนะ ส่องไฟได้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 ส่องไฟส่องไฟ ไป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 ก่อนเลย เฮ้ย อืม <laughs> ตอนนี้ไฮคิวกูเหลือที่66%แล้ว ไม่อะไม่ได้กระเด็นแล้ว ครั้งนี้มันไม่ใช่แล้ว หรือว่า <laughs> ไม่น่าจะเป็นไปได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้เฮีย เราเจอแล้วเหรอ เออ กรงนก เออ เฮ้ย เดี๋ยวแอนนาเบลไม่ชอบ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อ๋อ อย่าเพิ่งเปิดไฟ เดี๋ยวกัน เออ น่าดิ ปิดประตูไหม เดี๋ยวว่าห้องเดี๋ยว ตรงนี้ไม่มี เบล ก็ช่างมันเถอะ เฮ้ย มันเปิดเฉย มา เปิดประตูเลย เอาเฮ้ย ล็อกเหรอ เดี๋ยวก่อน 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 ตกใจเหี้ย ไอ้ห่า กูปิดประตูดีไหมวะ ปิดประตูก่อนเถอะ แต่เนเบลมันไม่ได้ดุ มันอยู่ในโหมดในนี้มันไม่มีบอกว่า demon มีพวก police กับเชด กูน เป็นไปได้เหรอ ในนี้มี อ๋อ โอเค นบเหรอ เฮ้ย ในสมุดกูมันไม่สามารถเลือกใน Ghost Choice ได้อะมันมีคำว่า none แล้วอะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่ดันเปลี่ยนไม่ได้แล้วอะ กูว่ามันแปลกๆเลย กดออฟไหนวะ กูไม่มีนะเว้ยกดออฟ เฮ้ยข้างหลังมึงอะข้างหลังมึง ช่างมันเถอะ เฮ้ยข้างหลัง กูตาย ประตูล็อก ห้องตาย ผีเหี้ยเอ้ยกูไม่น่าเลย กูไม่ ในเดมอนมีบอกเหรอไม่น่ามีนะ ใช่ แต่ไอตัวเนี้ย มันไม่น่าใช่อ่ะ เอาสมุดหน่อยไหม อ่ะกูเอาของให้ เอาของออกหมดแล้ว เอาเชี่ย แม่งเอ้ยตะเกียงกูหายเรียบร้อย ห้องน้ำไม่มี ลองเช็คดูแล้ว ไม่มีอ่ะ ไม่ห้องนี้ไม่มีพี่ลองตรวจแล้ว มันไม่ได้อยู่ห้องนี้ ไม่มีไม่มีไม่มีพี่ลองหาแล้ว ตรงแถวที่3ก็เหมือนกัน หรืออาจจะอยู่หน้าสุดเหลือ ก๊อปมากับพี่หน่อยก๊อปมากับพี่หน่อย อ่ะก๊อปมากับพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ต้องการคนถือตะเกียงอ่ะ ฝากอ่ะไอ้เหี้ยชักเค เดี๋ยวพี่จะต้อง ไปตรงไหน เปิดไฟ ใช่ลูซี่มิลตันนึกว่าลูซี่สติลในเรื่องสติลบอลลันไซอีเหี้ยซากศพ ตรงนี้ไม่มี สุดแล้วเหรอ ตรงนี้ไม่มีอ่ะ ตกลงเป็นผีอะไรวะ ใช่เหรอ Where are you?
Where are you? อ่ะได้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  ลูซี่ลูซี่สเตล ชอบขี้ในห้องน้ำ <laughs> มากลับไปใหม่ กูกดไงวะ กดไงวะไอ้เหี้ย เปิด อย่าบอกนะ ถอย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  สอง เอาน้องมาเร็วไอ้เหี้ย ใครมีกล้องด้วยกล้องวะกล้องอ่ะพี่อยากได้กล้องอันนึง ใครมีกล้องวิดีโอมั่งพี่ขอหน่อย กล้องวิดีโอไม่มีวะ ตรุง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 ไม่ใช่ละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ 14 องศา14 องศา21 22 23 23 22ตรงนี้ไม่มี มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วคือมาแล้วมาแล้ว 21 21 21 องศา 22 21ไม่มีไม่มีเหมือนกัน ยังอ่ะ ตรงนี้22ไปห้องสุดท้ายดิห้องตรงเนี้ย ไม่มีอ่ะเหมือนเดิม ไปห้องนี้ไปห้องนี้ดิจุด ไอห้องเนี้ย เออ ใครก็ได้ไปเปิดไฟให้หน่อยดิเดี๋ยว เฮ้ยใช่อาจจะใช่ มันลดอุณหภูมิแล้ว ใช่เปล่าวะ เมื่อกี้พี่เห็นควันไหนลองดูดิ ไม่ผิดแน่ไม่ผิดแน่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่ดูตรงข้างหลังให้ ไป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  นี่ไง เจอหนึ่งละ Spirit Box เออ แม่ง อืม บัญชี ใช่ ปิดแล้ว เออ ผีไม่โผล่แล้ว ผีปิดประตูเล่น เออ แม่งเอ้ยผ่านแล้ว เย่ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะครับ ขี้เกียจทำคลิปไรเหี้ยแม่งตัดแค่นี้ก็พอแล้ว บาย เย่ ให้ภูมิ ให้ภูมิ กูมีอะไรจะบอกแนะนำตอนปิดคลิป คิโมจิเดสกะ